คุณลุงอรุณ
แม่จ๋า
ลุงอรุณ
แม่ได้ยินสอบอ่ะ
คุณลุงอรุณครับ
แม่ แม่จ๋า
คุณลุงอรุณครับ
แม่
ลุงอรุณ
เฮ้ย เดี๋ยวครับ
แม่
เดี๋ยวครับ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมครับ
เสียงฟัดฟืม
เสียงมาจากกลุ่มท่อผ่าจ้ะแม่ชี ไปจ้ะ ไปค่ะคุณพ่อ
ไปครับ
แม่ชีระวังนะจ๊ะ แม่รุ่งอรุณท่อผ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับโซ่ ผมว่าเราแอบเข้าไปเบาๆ ไปดูใกล้ๆดีกว่านะครับ
วิธีการจก สอดกระสวยเส้นพุ่ง การฟัดฟืม ถูกต้องตามแบบฉบับของชาวไทโส้ของเราเลย
ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าถึงคุณรุ่งอรุณจะจำเหตุการณ์ในอดีตไม่ได้เลย แต่กลับจำวิธีการทอซิ่นเกาะโซ่ได้ แปลว่าคุณรุ่งอรุณต้องรักการทอผ้ามากๆเลยนะครับ
การทอผ้าอยู่ในสายเลือดและจิตใต้สำนึกของแม่รุ่งอรุณจริงๆค่ะ
โอ้ยน้อ สวัสดีเด้อพี่น้อง ห้องปู่ย่าเจ้าตายาย ขอขยายเจ้าเป็นก้อนบอนสิลำดอกวันนี้ลุงอรุณขอไข่ซี แนะนำของดีประจำเผ่า เว้าเรื่องผ้าทอมือสบายเก็บใส่แล้วโกกับสินกอกโซควบคู่กัน เจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยหนอจังว่าสาวไทยโซ นิยมสวมสินกอโซ ควบคู่สบายเก็บ คำว่าเก็บหมายความว่าเก็บคิดโดยวิธีการคิดเหตุสบายเก็บของชาวบ้านทักท้อคิดสลับกับการโจกนั้นด้วยสีสันเจ้างามของคำว่าเกาะคือโจก สินกอโซเดอพี่น้อง ทักท้อไว้ ใส่งดงามเจ้าเอ๋ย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  โอ๊ย โอ๊ยปวดหัว
แม่
ปวดหัวโอ๊ยโอ๊ยปวดหัวโอ๊ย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 ปวดหัวโอ๊ย
แม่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 
โอ๊ยปวดหัว
แม่เป็นยัง
ปวดหัว
แม่จ๋าโอ๊ย
ปวดหัวแห้ง
แม่แม่
สงสัยคุณรุ่งอรุณคงจะใช้สมองแล้วก็สายตาในการทอผ้ามากเกินไปอะครับอาการเลยกำเริบ
ปวดหัว
แม่แม่บอเป็นอย่างเด้อมาโซเป้าดีกว่ามาโอ้โซเป้าให้โซเป้าให้เนาะโซเป้าให้เพียง หายเนาะเพียง บ่เป็นอย่างเนาะ ไปนอนดีกว่าโซว่าไปนอนเนาะ มื้อนี้แม่ท้อหลายแล้วไปไปนอนไป
ที่โทษสินโกโซของลูก
โอ้โอ้แม่
ไปไปไป
มื้อนี้แม่ท้อจนเบิดมือแล้วแม่ท้อจนปวดหัวแล้วโซว่าไปนอนดีกว่าไว้ท้อมื้ออื่นเนาะ
ไปไปไปลูกไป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 นอนก่อนลูกไปนอนก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวแม่สิพามาทอซิ่นกอโซ่ใหม่เนาะลูกเนาะ ไปนอนก่อนเนาะ
เนาะ ไปโซพาไปนอนดีกว่า เนาะ
เนาะ
มื้ออื่นค่อยท้อก็ได้ เนาะ เนาะอย่าดื้อเด้อ
ค่อยมาลูกมื้ออื่นค่อยมา
อยากพ้อเด้ อยู่ไสนอฮักที่ใจอยากพ้อ มื้อนี้อยู่ไส อยากพ้อเด้ สิพาหัวใจ ขึ้นรถสายหักหลายไปบังไป แยง